Cause I'm really in love with you when I'm looking pictures of you.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนใครที่รอแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลไทยนะคะ แก้วลงไว้แล้วประมาณวันที่ สิบ หรือ สิบเอ็ด เนี่ยแหละ คือลงไว้หลายวันแล้วไปดูได้เลยใน YouTube ส่วนใครที่ดูผ่านใน Facebook ก็ปักหมุดด้านบนของแฟนเพจหมอแก้วแม่นชัวร์ดูได้เลยนะคะ ใน ไอ จี ก็ลงแล้วเช่นกันลงล่วงหน้าประมาณเกือบ ห้า หก เจ็ด วันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะวันนี้เราจะพูดถึงแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันนี้นะคะ ลองดูกันว่าจะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณ ขอให้พวกคุณรวย และที่สำคัญถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อเพื่อเป็นการเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้พวกคุณเฮง ที่สำคัญพรุ่งนี้หวยรัฐบาลออกแล้วก็ขอให้พวกคุณโชคดีค่ะ มาเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับความสุข วันหรือตัวเลขที่คุณรู้สึกมันเป็นเลขมงคล เลขที่ทำนำความสุขความเจริญให้คุณ คุณซื้อเลขนั้นรับรองรวยค่ะ ย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขความสุขหรือเลขที่เป็น lucky number ของคุณที่เป็นเลขนำโชค คุณซื้อเลขนั้นนะคะ ส่วนวันจันทร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย รับรองเขาจะให้โชคให้ลาภพวกคุณในวันนี้ ย้ำญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารและวันศุกร์ย้ำนะคะ อังคารกับศุกร์ในวันนี้วันที่ สิบห้า นี้ แก้วแนะนำให้คุณซื้อเลขทะเบียนบ้าน เลขที่บ้านที่อยู่อ่ะ อาศัย เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนนอนที่ไหนซื้อเลขอันนั้นนะคะ เพราะว่าคุณจะได้โชคได้ลาภจากที่อยู่อาศัยค่ะ ย้ำอังคาร ส่วนคนวันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขของคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน แต่ถ้าคุณมีลูกคุณลองถามลูกคนเล็กของคุณ ในกรณีมีลูกหลายคน แต่ถ้ามีลูกคนเดียวก็ง่าย ถามลูกคนปัจจุบัน ลูกคนโต ลูกคนเดียวของคุณได้เลยว่าเขาชอบเลขอะไร หรือซื้อเลขนักเรียนเขาหรือเลขนักศึกษาเขาก็ได้นะคะสำหรับคนวันพุธ ส่วนวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน โดยเฉพาะเบอร์ติดต่อในการทำงาน เบอร์มือถือออฟฟิศก็ได้นะคะ จะเฮงจะรวยในวันนี้ค่ะ แล้วก็วัน เสาร์ให้ซื้อเลขพี่สาวหรือญาติ เขาเรียกนะ คนที่มีอายุน้อยกว่าเราอ่ะ แต่ไม่เกินห้าปีที่เป็นญาติเราก็เป็นพี่สาว เป็นป้า เป็นน้าที่อายุมากกว่าเราไม่เกินห้าปีเขาจะให้โชคให้ลาภ แต่ถ้าวันเสาร์ไม่มีอย่างที่แก้วบอกให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทแทนที่เป็นผู้หญิงนะคะ ย้ำวันเสาร์ถ้าคุณมีพี่สาวหรือป้าหรือน้าที่อายุไม่เกินกว่าเราห้าปีถามเลขเขาหรือซื้อเลขเกี่ยวเขา แต่ถ้าไม่มีให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทนะจ๊ะ โอเค ขอให้พวกคุณโชคดีเจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ